สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สวัสดีก็พาพี่น้องมาย่ามตุ่มคือเก่าแหละค่ะ มานมาตามไปลุ่นไปชมกันค่ะ
หมานอยู่ ครับสวัสดีครับ โอ้ โอ้
มื้อนี้ออเดอร์หลายหลายพี่น้อง
ได้
สิมานซ้ำใดนี่
ยุ้มหนึ่งละ
ปั่นนึงค่ะ หลังแหลกของเราตรงนี้ โอ้ เต้นดงดงเลยพี่น้อง
เอาเหยื่อหลุด
เหงื่อลุ่นลงลาง แต่ก็ได้อยู่ค่ะ
เหยื่อหลุดเอ้ยจูจู
โอ้ หลังนี้ คือสีหลายๆหลายเหงื่อ
เหยื่อดิ อืม
เราก็ใส่เลี่ยงกันไป เด้อค่ะ โอ้หมานบ่ เพียบเลย ยังเพียบคือเราค่ะ เมื่อวานเขาใส่เลี่ยงไปฟังพูนนะคะพี่น้อง ใส่ฟังพูน วันนี้ลองมาใส่เลี่ยงฟังนี่บ้างค่ะ
โอ้
โอ้ หลังนี่พี่น้อง อืมอืมอืม
ขึ้นไปได้
อืม เขาทุกหลังค่ะหลังละน้อยหลังละหลาย แล้วแต่มือแล้วแต่หมองกุ้งเนาะพี่น้อง
ใส่สูมือครับพูด
ใจสุมือพูดว่าท่านได้เปลี่ยนหมองใส่อยู่ ติดภารกิจตอน เที่ยงตอนบ่ายค่ะก็เลยยังใส่อยู่นี่อยู่เนาะ
โอ้เดือบ่น้อมื้อนี้
อืม
คนสั่งไว้ เจ๊เจ๊เจ๊โอ้
โอ้
นี่ครับปลา
หมานปลา
ปลามัด
เต้นดิ้ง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 
เด้งเด้งเด้ง เลย
โอ้กุ้งกับหมานอยู่ตัวนั้น ปื๊ดหลังนี่ หลายเติบ อ่าคือ ตกเพะแล้วพี่น้อง เริ่มมีตกเพะ สังเกตมื้อนี้เห็นปลาเขาหลายปลามัด
โอ้ท่วมเขาหลังเหล็ก
ท่วมเขา บอกว่ามันก็มีปลาทุกตัว ทุกหลังหลังละตัวสองตัว
ย้อนลงอีก ย้อนลงอีกเออ โอ้
โอ้ หลังนี่
นี่
เห็นบ่ติ่น
ยืดยืดเลย
ไปก่อนอยู่ข้างหนึง คือ สองหลังนี้ ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ผ่านอยู่
มันหลอดเอ้ย แล้ว
หลังจากมองนี้ไปมือแรงเฮาอาจสิได้ย้ายหมองค่ะพี่น้อง ย้ายหม่องทำ กิน ปล่อยให้กุ้งหมองนี้มันใหญ่อีกก่อนเนาะค่ะ เออแต่เฮาก็ยังได้อยู่ ใส่ซุมือก็ยังได้ซุมืออยู่ค่ะเพราะว่าใส่มาหลายมือแล้ว
เอาลงเอาลง นี่ หอยปัง
เขาดีค่ะหอย
หอยปังสามหัวโอ้
สามหัวป
สีู่
ด
อุ้ย
หลังนี้เขาหอยปังกับกุ้งค่ะพี่น้อง
นี่ตัวนี้กับปัง ปังฮึกลี
ต้นนั้นกับปังหลีบุญ แต่กุ้งกับบ่ผาดพ่อหลังคือเก่าหรอค่ะพี่น้อง นั่นอุ้ย
อือ
วันนี้มีหอยปังด้วย
ตือมูล
งามคัก
โอ้ย
โอ้โห อืม
นี่
อืม
มีหอยปังเสยน้องเลย เออ หลัง หลังห่างนี่เขาอีหลีเลย
ใส่ทางใดกับเขาคือเก่า มือวือขาวผุเลยค่ะ
เออ
มัน มันคือเก่าอีกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องเออ อืม อหลีโยนลงไปคืนซะ
มีหมู นี่แม่นหอยมีแต่หอยปังเลย
หอยปังสามสี่หน่วยเขา
สี่หน่วย เป็นได้เป็นได้
เออเออเออ
อู้ อู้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 ปลากระเดิดก็มี นี่
<laughs>
อันน่ะ
โอ้
อุ้ยห่วยตกใจหมด
มือแรงเราอาจสิไปเลาะใส่ในหลุมเนาะค่ะพี่น้อง หลุมน้ำ ถ้าเบิ่งสิหมานบ่ มันสิมาทันบ่หมานปลากระเดือก กับกุ้งค่ะหลังนี่ โอ้โอ้ อืม อืม เอา
ครับ อู้อู้
โอ้ โอ้ยพี่น้อง
มึงมึง
เบิ่งกุ้งแหม
นี่เห็นปะ
เห็นแข้งข้างนี้โอ้ยนั่นเห็นบ่
นี่ นี่
แต่ตัวกุ้งเด้อค่ะนั่นขาวๆนั่น
นี่
เออ
ฟังเสียงฟังเสียง ปึ๊บปึ๊บ
โอ้ยกุ้งแลนดอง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 
อือ
นาน
อือ
โอ้ยปลากระเต็นอยู่ค่ะพี่น้อง
ไหนเอาไปไปก่อน
เบิ่งติล่ะ มาแข่งอยู่ข้างนี่เอ้ย ปลาเริ่มเข่านี่ช่วงนี้ เริ่มมีปลามีหอยเข้ามาค่ะ พวกปลามัดปลาซิวเนาะ พวกปลามัดปลาซิวก็เริ่มเข้ามา
ดี
โอ้โตนอยู่ค่ะพี่น้อง เออ ว่าแต่สิบ่ได้ให้ออเดอร์ คืออยู่ตัวละ อืม พี่น้องเพิ่นก็สั่งหลายค่ะ พอได้กินได้อยู่เนาะพี่น้อง ใส่ทุกวันหมานทุกวันค่ะ
โอ้หมานหมานหมาน อีกแล้ว
เออพี่น้อง
เออ
บ่พลาดพ่อหลังค่ะ
ดูดิ
เบิ่งติล่ะทั้งปลา
นี่
ทั้งกุ้ง
ไป
โอ้ย ไปต่อ เดี๋ยวสิไปลัดทางหน้าเพิ่นทางพุ่นพุ่นละ โอ้โห
อ่าฮะ
โอ้โหสุดยอดเลย หลังนี้บ่บ่สุดปานใดแต่ว่าก็มีปลามานำค่ะ หลังละนิดละน้อยเฮาก็ได้หลายเองเนาะค่ะพี่น้อง
ใส่เป็นอาทิตย์แล้วห้องนี้
ใส่มือได้กับมันมือนั้น ผู้หลังผู้ ก็มีแจ็คพอตให้เบิ่งอีกเรื่อยๆค่ะ
มึงมึงหือ
เออหลังนี่
หลัง จะจะอี
เน้นๆ
อืม
ปลาบนลงตัวหนึ่งลงแล้ว
ปะพร้อมกันครับ โอ้โอ้โอ้
โอ
เจ๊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 
้ อุ้ยเตาเขาอีกแล้ว
อุ้ยเตาอีก เตาหน่อยตัวเดียวนี่เอง
โอ้ย
หมานเตา
เตาหน่อยป้าหน่อยกุ้ง จวดไม่จวด เออ
จวดคือเก่าจะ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 เออเออเห็นบ่เห็นเต้นบ่
เอ อพี่น้อง เห็นแล้วเนาะ
อืม
เว้ย เว้ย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  โอ้ยหลังนั่นพี่น้องอยากไปถ่ายไกลๆดิ ป๊าด เดี๋ยวห้องอุ้ยเลยล่ะ <laughs> โอ้ เมืองพี่น้องโอ้ย
นี่
นี่ ถึงปลาซิว ปลาหมัด
อืม
เมือง
อืม
เออ
อืมอืมอย่าเต้นออกเด้อตัวใหญ่
สามสามหลังสุดท้ายของน้องนี่เด้อนี่ สามหลังบ่
เนียน
อันนี้มาสอง เบิ่ง ไว้ความหมานพี่น้อง นี่เบิ่งตัวนี้ อืม ดีตรงๆเลย
แล้ว อืม
เออ
วะ
มื้อนี้ป้าผสมมาหลายคัก
เนียน
<laughs>
อยากเห็ดปลาหน่อยเว้ย
เห็ดปลาจอมใหม่เนาะค่ะนี่ ผสมกุ้งเสียบคักเด้พี่น้อง
อันสุดท้าย
ครั้งสุดท้ายของที่นี่
ปึ๊บ
โอ้
โอ้ เก้า นี่
อาดพี่น้อง คัก บ่คักมื้อนี้สิไปคักมื้อใดเบิ่งปื้อ
ปึ๊บปึ๊บไหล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 
บ่ว่าสิใส่มุมใดฝั่งใดก็ยังหมานคือเก่าค่ะ สำหรับหนองน้ำบ้านเรา
ต้องไปไกล
บ่ได้ไปไกลเนาะ ลองเปิงทางไกลสิคือบ่ เด้อพี่น้องบัดนี้ก็ตามลุ้นกันต่อไปค่ะ
อืม
อืม
เออ
เออ สองหลังสุดท้ายค่ะพี่น้อง ไป ตามลุ้นกันอีกว่าไม้นี่ สิมานซ้ำใดค่ะ ต้องหามุมแล้วค่ะพี่น้องมุมลุ่น ปื๊ดกุ้งเต้นสวนกันอยู่พี่น้อง
อ้าว ยังไม่พลาดยังเข้าอยู่
ปื๊ด เปิงกุ้งเต้นเต็มอยู่
อืม กุ้งยังหน่อยนี่
เบิดหมานคือเก่าค่ะหากแต่ว่ากุ้งตัวบ่ค่อยใหญ่
ไป เงี้ยเม็ดตัวใหญ่แล้ว
เบิดตัวใหญ่ หลอดมุงไปแซวๆอยู่ เราต้องบ้าไว้ก่อนเนาะให้กุ้งใหญ่ บาทนี่ ต้องเปลี่ยนพิกัดไม้แล้วค่ะบาทนี้พี่น้อง ที่เหลือเหลืออยู่แต่โต ที่บ่หลอดมุงเลยค่ะนี่
ตัวใหญ่
อืม
อืม
เออผลงาน ก็ยังมันคือเก่าคือเดิม บ่เปลี่ยนแปลง
หลังสุดท้ายเมื่อเฮือน
เรือ
เออ
มันอยู่ สาวเบิ่งจักหน่อยเบิ่ง
โอ้
เอ
บ่หลายเลยพุ่น
ิด
อุ้ยเต็มเอาหมดเลย
ยังมันคือเก่าพี่น้อง
ไป
ไปค่ะ ไปเมื่อ ไปจัด ใส่ออเดอร์เบิ่ง สิครบคนบ่ ไปค่ะ
กำลังขัดแยกกลับมาหอนเฮือนแล้วครับ
นี่แม่ ผลงานของเฮาความมันก็ยังคงที่
เฮ้ย อู
อื้
ยฝุ่น
ม
หมานอยู่พี่น้องคือสิได้กินอยู่ครับ
โอ้ย
ท่านใดสั่งไว้รอรับได้เลย
แม่นจ้ะ ออเดอร์มาแบบรัวๆ
ไปสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงสักนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับแน่
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอ้ สวัสดีครับ ผู้ใดนี่
จับ
อ่าดีจับ มิวสิกเด้ดีจับยัง
อืมขี้ดื้อ
<laughs> พูนพูนพูน